เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ใครเคยผ่านถนนที่ตัดผ่านเขตอำเภอกลางป่าลึกบ้างไหมครับ เป็นช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดนครพนมกับจังหวัดสกลนคร ที่สองข้างทางไม่มีแม้แต่บ้านคน ไฟถนนก็หรี่จนมองแทบไม่เห็นข้างทาง สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบนซ์จากช่องหลอนให้ฟังนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเรื่องราวหลอนๆ จากทางบ้านอยากจะให้ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ส่งมาให้ผมทาง Line ด้านล่างได้เลยนะครับ จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์หลอนไปด้วยกัน และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนั้นคุณน้อยเพิ่งกลับจากขอนแก่น ขึ้นไปหาลูกค้าที่อำเภอบ้านแพง แล้วกะว่าจะวนไปส่งตัวอย่างสินค้าอีกเจ้า แถวเขตอำเภอหนึ่งก่อนกลับจังหวัดนครพนม ตอนเย็นคุยนานเกินไปหน่อย เลยออกเดินทางช้า ก็ขับไปเรื่อยๆ จนฟ้าเริ่มมืด ใจก็คิดว่า เดี๋ยวไปแวะนอนที่ตัวอำเภอก่อนพรุ่งนี้ค่อยไปต่อ แต่คุณน้อยขับเลยทางแยกโดยไม่รู้ตัว เลยต้องย้อนกลับมาอีกเส้นหนึ่ง เป็นทางเลียบป่า ไม่มีบ้าน ไม่มีปั๊ม ไม่มีแม้แต่ร้านข้าว ระหว่างที่กำลังขับรถไปตามทางอยู่ จู่ๆรถก็เกิดปัญหาครับ แสงไฟหน้าก็ค่อยๆดับ สุดท้ายเครื่องยนต์ก็ดับครับ แล้วพอพวงมาลัยแข็ง คุณน้อยก็ค่อยๆประคองรถให้ไหลไปจอดที่ข้างทาง ตอนนั้นก็เซ็งครับ เพราะว่าดับเวลานี้แถวนี้เนี่ยน่าจะลำบาก ก็พยายามลองสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ไม่ติด จึงตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อติดต่อแฟนครับ อัปเดตเขาหน่อยว่าเราอยู่ตรงไหนยังไง เผื่อในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งมือถือในยุคนั้นก็เป็นรุ่นปุ่มกดอยู่นะครับ แล้วตรงที่คุณน้อยอยู่ตรงนั้นเนี่ย มือถือก็ไม่มีสัญญาณด้วย พอทำใจได้ก็คิดว่าจะนั่งรอที่รถ เผื่อมีชาวบ้านแถวนั้นผ่านมาช่วยบ้าง แต่ระหว่างที่กำลังจะลงมาเปิดฝากระโปรงรถเพื่อเช็คนะครับ คุณน้อยสังเกตว่า โค้งที่คุณน้อยอยู่ตรงนั้นน่ะ มีศาลพระภูมิวางเรียงรายยาวตลอดทางเลยครับ บางหลังดูใหม่ บางหลังดูเก่าเหมือนทิ้งร้างไว้ ซึ่งส่วนใหญ่จะแตกๆหักๆไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ จะเห็นที่สมบูรณ์ก็จะมีแค่หลังใหญ่หลังเดียวที่ไกลๆหน่อย ผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีได้ ขณะที่นั่งรออยู่ในรถ บรรยากาศข้างนอกมันน่ากลัวครับ คุณน้อยเล่าให้ฟังว่าทั้งมืดจนแทบมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วก็เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้ขยับไปขยับมาตามเวลาที่ลมพัดมา คุณน้อยพยายามจะไม่ตื่นตระหนกนะครับ แต่แวบหนึ่งที่ตาเหลือบไปเห็น เงาดำๆหลังศาลพระภูมิใหญ่ เป็นเงาคล้ายๆคนนั่งยองอยู่ข้างศาลครับ ตอนนั้นก็พยายามคิดว่าเราคงตาฝาด คงเหนื่อยเกินไป แต่พอตั้งใจมองอีกทีหนึ่ง เงาก็ขยับหลบหายไปแล้วครับ ตอนนั้นคุณน้อยก็ใจตกไปอยู่ตาตุ่มแล้วครับ คือคุณน้อยบอกว่าปกติแล้วอ่ะคุณน้อยเป็นคนใจแข็งครับไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่ครั้งนั้นมันหนักเกินไปสำหรับคนคนหนึ่งจริงๆแล้วยิ่งเพิ่มความทวีคูณเข้ามาอีก เพราะระหว่างที่นั่งอยู่ดีๆจู่ๆเสียงวิทยุก็ดังขึ้นมาเองครับ เป็นเสียงลำโพงดังซ่าซ่าซ่า เหมือนกับไม่เจอคลื่นนะครับ คุณน้อยเล่าให้ฟังว่าไม่ได้เปิดหรือไปแตะโดนมันเลย เวลาต่อจากนั้น เหมือนผ่านไปช้ามากๆครับ พอมองดูนาฬิกา เห็นแล้วว่ามันเป็นช่วงประมาณตีสอง แต่มันเหมือนติดอยู่ที่นั่นหลายชั่วโมงละ บางช่วงก็มีเสียงเหมือนคนเดินรอบรถ บางช่วงก็มีเสียงกิ่งไม้ เหมือนกิ่งไม้ที่โดนเหยียบหักอะครับ และบางครั้ง ก็เห็นเงาคนเดินผ่านหน้ารถ คุณน้อยไม่กล้าแม้กระทั่งจะขยับตัว ไม่กล้าหันไปมอง ได้แต่กอดตัวเอง ภาวนาให้ถึงเช้าสักที เมื่อฟ้าเริ่มสว่างขึ้น คุณน้อยก็ลงมาจากรถครับ แล้วก็มีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น เดินไปตรงศาลพระภูมิตรงนั้นที่เห็นเงาเมื่อคืน ปรากฏว่าเห็นมีดอกไม้แห้งวางอยู่นะครับ และพื้นที่ข้างๆก็มีพวกเศษแผ่นป้ายทะเบียนตกอยู่ ช่วงสายๆก็ติดต่อร้านซ่อมให้มาช่วยครับ พี่ช่างก็ลากรถไป พร้อมกับเราว่า ตรงโค้งนั้นน่ะ ปีนี้คนตายไปสี่รายแล้ว รายล่าสุดเป็นผู้หญิง ขับรถคนเดียวกลางคืน ชนเสาแล้วก็ตายคาที่เลย คุณน้อยเลยถามไปว่า แล้วเรื่องศาลพวกนั้นน่ะ มันหมายความว่ายังไงเหรอครับ พี่ช่างก็บอกมาเบาๆครับว่า ตรงนั้นน่ะ เขาไม่ได้ตั้งศาลเพื่อขอพรอะไรนะคุณ เขาตั้งไว้กัน กันบางอย่างไม่ให้ออกมาต่างหาก คุณน้อยก็ยังแชร์มาอีกนะครับว่า นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องแรกเรื่องเดียวที่คุณน้อยเจอ ก่อนหน้านี้คุณน้อยก็มีเจออีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางเช่นเดียวกัน เพราะอย่างที่ทราบครับคุณน้อยต้องเดินทาง แทบจะตลอดเวลาเลย เพราะด้วยอาชีพการงานต่างๆ มันก็มีครั้งหนึ่งครับ เป็นครั้งที่ คุณน้อยกลับจากไปหาลูกค้าที่ขอนแก่นเสร็จ ช่วงนั้นเป็นช่วงพลบค่ำแล้วครับ ก็เลยต้องรีบเดินทางไปต่อที่กาฬสินธุ์ กะว่าจะไปพักที่โรงแรมในตัวเมืองกาฬสินธุ์แทน เพราะมีนัดลูกค้าเช้าที่ตรงนั้น แต่ระหว่างทาง คุณน้อยก็ขับไปตามทางเรื่อยๆ แต่แทนที่มันจะเข้าใกล้จุดหมายปลายทาง มันดันวนกลับมาที่เดิมๆอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มดึกมากขึ้นแล้วเรื่อยๆนะครับ ก้มหน้าไปมองหน้าปัด น้ำมันก็ใกล้จะหมดถังแล้วเช่นเดียวกัน ขับรถพยายามหาปั๊มน้ำมันสักปั๊มหนึ่งกะจะแวะเติมน้ำมัน และถามทางคนแถวนั้นด้วย แต่คุณน้อยขับไปเรื่อยๆ ผ่านโค้งไป ผ่านโค้งมา พยายามขับรถช้าๆนะครับ แล้วก็สวดมนต์ในใจ แต่ทีนี้ขับไปได้อีกประมาณเกือบสิบนาทีครับ ก็ยังไม่เจอปั๊มสักที ซึ่งตอนนั้นฝนตกหนักด้วยนะครับ คุณน้อยก็รู้สึกว่าไม่ไหวละ ต้องพักสักที่หนึ่ง อาจจะมองหาร้านอาหารใกล้ๆแถวนี้ แต่ไม่ว่าจะขับแค่ไหนก็ไม่เจอร้านอะไรเลย ไม่เจอคนไม่เจอบ้าน จนกระทั่งมองไปเห็นร้านร้านหนึ่งครับ เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง พวกสีทาบ้าน อุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านต่างๆ ก็เลยขับเข้าไปจอดที่ใต้ต้นไม้บริเวณหน้าร้าน จากนั้นก็เดินเข้าไปเคาะที่ประตูร้านครับ เพื่อจะขอความช่วยเหลือ วินาทีนั้นเข้าใจว่าไม่มีใครอยู่ที่ร้านนะครับ ไม่มีเสียงตอบกลับอะไรต่างๆเลย แล้วตอนนั้นเองคุณน้อยก็เริ่มเพลียแล้วครับ เพราะว่า ขับไปนานมากไม่เจออะไรเลย สุดท้ายคุณน้อยก็เลยขึ้นรถครับ ล็อกรถให้หมด เปิดหน้าต่างแง้มไว้นิดๆไว้เป็นอากาศหายใจ แล้วก็เผลอหลับไปครับ รู้ตัวอีกทีก็ตื่นมาช่วงประมาณตีห้าแล้วครับ ตะวันกำลังจะขึ้นแล้ว จึงรีบสตาร์ทรถเพื่อไปหาปั๊มน้ำมัน ปรากฏว่าขับมาได้อีกแค่สองกิโลก็เจอปั๊มน้ำมันครับ ทั้งๆที่เมื่อคืนเนี่ยคุณน้อยบอกว่าวนหาอยู่สักพักเลย ไม่เจอทั้งปั๊มน้ำมัน ไม่เจอทั้งร้านอาหาร ไม่เจออะไรเลย วินาทีนั้นคุณน้อยก็งงครับ งงกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ตัดสินใจเข้าปั๊มเติมน้ำมันเสร็จสรรพ ก็แวะกินไก่ย่างข้างทาง ในใจก็คิดว่า อ่ะ เดี๋ยวลองแวะไปร้านสีร้านนั้นหน่อยสิ เผื่อจะไปขายตัวผลิตภัณฑ์ได้บ้าง สุดท้ายพอแวะกลับไปนะครับ สิ่งที่คุณน้อยเจอก็คือ เจอต้นไม้เดิมครับ ที่เคยจอดไว้ แต่ร้านสีที่ตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วไม่ใช่ร้านสีครับ ปรากฏว่ามันเป็นศาลตายายครับผม เป็นศาลตายายที่ใหญ่มากๆ ตั้งตระหง่าอยู่ตรงหน้าเลย คุณน้อยก็ตกใจครับ พลางน้ำตาไหล ก็รีบลงจากรถ เอาไก่ที่ซื้อมาเนี่ย ไปถวายกราบท่าน แล้วจากนั้นก็ขอบคุณต่างๆที่ช่วยชีวิต วินาทีนั้นคุณน้อยไม่ทราบนะครับ ว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันคืออะไร มันดูเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติไปหมด แต่สิ่งที่คุณน้อยรู้สึก แล้วก็รู้สึกคิดตลอดเวลาก็คือ คุณน้อยรู้สึกขอบคุณครับ ที่ช่วยเหลือคุณน้อยในคืนนั้น หลังจากนั้นคุณน้อยจะไปไหนก็จะหาเพื่อนไปด้วยตลอดครับ เพราะว่ารู้สึกเข็ดแล้วกับสิ่งที่เจอมา
เป็นยังไงกันบ้างครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ และอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ กดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลอนให้ฟังด้วยนะครับ ทุกการติดตามคือกำลังใจของเราครับ เราจะพยายามหาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องผีหลอนๆทั่วโลก โดยเฉพาะเรื่องจริงจากทางบ้าน มาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณครับ